แห่งวัดสิริกมราวาสหรือว่าวัดใหม่เสนานิคม ได้มีโอกาส มาเทศนา ให้แก่ญาติโยมทั้งหลายณโอกาสนี้ก็ขอโอกาสพระแม่ครูบาอาจารย์ ซึ่งมีหลวงพ่อ พระอาจารย์ไพรินทร์พร้อมด้วยคณะสงฆ์ วัดสังฆทานพระเถรานุเถระ ทุกรูป เป็นกุศลอย่างยิ่ง ที่ญาติโยมทั้งหลาย ได้พากันมาบำเพ็ญ เป็นเจ้าภาพก็ดี มาร่วม ฟัง ครูบาอาจารย์ สวดพระอภิธรรมก็ดี ในพระบาลีที่ยกขึ้น เป็น